เมื่อคืนที่ผ่านมาว่าที่ร้อยตรีชลทิศเลยานนท์ปลัดป้องกันจังหวัดชลบุรีร่วมกับพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานำกำลังเจ้าหน้าที่กว่าร้อยนายค่ะไปตรวจสอบสถานบันเทิงใจกลาง Walking Street พัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมากาดของสถานบันเทิงก่อเหตุทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวจีนได้รับบาดเจ็บสาหัสและยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จากการตรวจสอบในสถานบันเทิงพบนักท่องเที่ยวกว่า สามร้อย คน มีทั้งชาวไทยและต่างชาติ ส่วนใหญ่เป็นสัญชาติจีนเข้าใช้บริการ และมีการรวมกลุ่มสังสรรค์ เจ้าหน้าที่จึงสั่งยุติกิจกรรมทั้งหมด พร้อมแยกนักท่องเที่ยวเป็นสองกลุ่มก็คือผู้ชายและผู้หญิงจากนั้นมีการตรวจบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าเอกสารแสดงตัวของบุคคลค่ะ รวมถึงตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกาย พบว่ามีปัสสาวะสีม่วง สามสิบเก้า คน แต่ไม่พบสิ่งเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายภายในร้านแต่อย่างใด เบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวนักท่องเที่ยวที่ปัสสาวะสีม่วง สามสิบเก้า คนนะคะ เป็นคนจีน สิบห้า คน คนไทย ยี่สิบสาม คน และลาวอีกหนึ่งคน ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ